ตัวเองมากกว่านะ <laughs> เจมมาน่าจะรู้จักกันทุกๆคนอยู่
เขาคงไม่รู้จักเราสองคนนะคะเขาน่าจะรู้จักคุณ
รู้จักครับรู้จัก
วันนี้ที่น่าสนใจก็คือ
เจมส์
ครับ
เจมส์มาเนี่ยเป็น น่าจะเป็นสุภาพบุรุษหนุ่มคนหนึ่ง
ครับ
ที่ทำงานเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายละครมาดูแล
ครับผม ทำหลายอย่างครับเป็นคนมีกิจกรรมเยอะมากเลยครับบางทีเรารู้สึกว่ากิจกรรมเราเยอะมากจนบางทีเคยได้ยินไหมครับบอกว่าแบบกิจกรรมเยอะจนไม่มีเวลาทำอะไรครับ
ส่งความสุข ใช่
อ่
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วผมว่าคือยิ่งเรากิจกรรมเยอะเนี่ยครับบางทีก็มันก็ทำให้เรารู้ว่าในวันวันหนึ่งอะเราทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยครับเพราะผมไม่ได้แค่ทำงานผมเรียนด้วยครับผมเรียนปอโทด้วย
า อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ใจเย็นครับ ยังไม่ถึงขั้นยังไม่ถึงขั้นด็อกเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเจมส์มา เผื่อพี่เกิดอยากเรียนปอโทบ้างมันต้องการกำลังใจผมอาจจะอยากเรียนปอโทบ้าง แปลว่าแฟนคลับน่ารักจริงๆสนับสนุนทุกคนให้กำลังใจทุกคน
ครับ สนับสนุนใช่ครับใช่ก็อย่างที่บอกคือเรามี
นะครับ
activity เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนจะชอบ
ค่ะ
ออกกำลังกายตีกอล์ฟฟิตเนสเล่นบอลเล่นเกม
อ่านะคะ
อ่า
อะไรเงี้ยคือมันมีเป็นคนที่มีอะไรทำเยอะมากในวันหนึ่ง
ผ่อนคลาย ครับ
เดี๋ยวถ้า
อืม
พูดถึงเป็นคนที่ชอบทำ activity แบบนี้จริงๆ น่าจะตอบโจทย์กับคนยุคปัจจุบันนะ
คือ
คะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากถามดี
ใช่
ครับ
กว่าว่าพูดถึงคนที่ชอบทำ activity เยอะๆ แบบนี้เชื่อว่าคนยุคปัจจุบันก็ชอบแบบนี้
ใช่คือ
มันตอบโจทย์คำว่า smart life อ่า
Smart Life คือผมว่าคำนี้เป็นคำที่น่ารักมากครับเพราะว่า
ค่ะ
คือทุกวันนี้ครับพวกเราอยู่ในยุค Smart Life อยู่แล้วเราบางท่านอาจจะรู้ตัวบางท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับว่าทุกวันนี้ครับคือการที่คุณทำงานหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับหรือไม่ก็ทีวี
อ่า
กล้องเนี่ยทุกอย่างจะมีคำว่า smart
ถูกต้อง
นำข้างหน้านะครับสังเกตแล้ว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ที่ว่าเนี่ยเทคโนโลยีที่เรียกว่า smart เนี่ยครับสามารถทำงานให้คุณได้ เมื่อก่อนคุณอาจจะต้องใช้คน 5 คนทำงาน
อ่า
1
ค่ะ
ใช่
อย่างแต่เดี๋ยวนี้ smart 1 เครื่อง 1 ชิ้น 1 อย่างสามารถทำงานให้คุณได้เลย
ทำได้หลายอย่าง
ถูก
ยก
อ่า
ต้อง
ตัวอย่างครับยก
นะคะ
ครับ
ตัวอย่าง อย่างทุกวันเนี่ยครับเวลา เราไปทำงานเนี่ยครับคือไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์ก็ตามนะครับผม จะมี calendar
อ่
จะมี
อ่าถูกต้อง
าใช่ใช่
GPS
จะคอยเตือนเตือน
จะมีเวลา
ใช่ค่ะ
อ่าใช่
คอยเตือนว่าเที่ยงคุณต้องสมมติเที่ยงผมต้องมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ
10 โมง
มันจะเตือนแล้ว
เตือนแล้วครับผมบอกว่ารถติดนะ
อ่า
โอ้โห
คุณต้องรีบมาไม่งั้นรถติดเพราะว่า
ถู กต้องเตือนล่วงหน้า
โทรกับ GPS
ถูกต้อง
คือเดี๋ยวนี้คือบอกเลยครับว่าเทคโนโลยีคือก้าวกระโดดไปมากๆนะครับเมื่อก่อนผมเชื่อก็ยังมีนะบางคนยัง จดหนังสือสมุดอยู่เลยนะครับผม
ใช่ใช่
คือหลายๆคนชอบความเป็น manual นิดนึงนะคะ
ยังแต่บางท่านเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีเปิดแผนที่แล้วนะผมว่า เปิดแผนที่ไว้ไปเปิดในสวนสนุกนะครับไม่ต้องเปิดในนี้นะครับ ไม่ต้องเลยครับ เดี๋ยวนี้ใช้เขาเรียกว่า GPS นะครับผม
ใช้ GPS
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เนี่ยผมถึงบอกว่ามันตอบโจทย์กับคนยุคนี้
ค่ะ
คุณอยู่ในยุคของ Smart Life ไม่ว่าคุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม
อืมถูกต้อง
อืม
นี่คือความคิดที่สุดยอดตบมือให้กับเจมส์มาหน่อย
จริงจริง
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเจมส์มากำลัง lead ให้เห็นได้เลยว่า วันนี้เราอาจจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ขอทิชชู่
ครับ
ของโลกใบนี้ที่เทคโนโลยีดีๆ จะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเราใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นด้วยครับเมื่อก่อนเรายังต้องเป็นเครื่องใหญ่
ครับ
ๆ เดี๋ยวนี้มาในรูปแบบของนาฬิกาอย่างวันนี้ครับเรามาที่งาน
เล็กนิดเดียว
TIC Watch นะครับ
ครับ
มี S2 มี E2 นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ตามตอบโจทย์คุณแน่นอนครับผมว่าใช่อย่างผมเนี่ย
ครับ ครับผม เดี๋ยวให้พี่กีตาร์เขาได้รับเสียงกรี๊ดนิดนึงได้ไหมครับซับ
พี่กีตาร์ พี่กีตาร์
อ่ะกีตาร์ต้องซับให้เหรอคะ
ให้น้องซับ ใช่ใช่ครับ
แล้วแฟนคลับจะโกรธพี่กีตาร์ไหมคะเนี่ย
ไม่โกรธเลย
ไม่โกรธหรอกครับผม
เขาจากถ่ายรูปเจมมาแบบไม่มีเหงื่อใช่ไหมซับดีๆนะครับกีตาร์ซับดีๆเลยนะครับ
รีบรับสิทธิ์นั้นเดี๋ยว
คือ
แล้ว
นี้เลยนะคะ รู้สึกอายน้องจังเลยค่ะ
โอ้ยไอ้ผมเขินเหมือนกันขอบคุณครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เจมมาพูดประเด็นดีมากS2
แล้วแจกทิชชู่ด้วย
กับ E2
ครับผม
ครับผม
อ่า ต่อต่อ
เพราะว่าเจมมาเป็นคนชอบตีกอล์ฟ
ค่ะ
ใช่คือผมอย่างที่บอกว่า คือเราเป็นคนที่คอยติดตามเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ แต่คือจะมีสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ผมเชื่อว่ายังหายากอยู่คือเรื่องของอุปกรณ์ smart สำหรับกีฬาเพราะมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบ
อ่าใช่ใช่
นึกออกไหมปกติคือเขาก็จะเป็น smart ทั่วไปใช้ชีวิต แต่ว่าพอมาถึงสมมติผมเดินเข้าสนามกอล์ฟเนี่ยบางที นาฬิกาเขาไม่รู้ว่าเราเข้าสนามกอล์ฟแล้วหรือบางทีเขาไม่รู้ว่าเรากำลังจะ
อ่า กำลังจะวิ่ง
วิ่งหรือว่าเดินปั่นจักรยานอะไรเงี้ยนี่คือเป็น
ค่ะ
อ่า
เคสที่ผมเคยได้
ครับ
เรียนรู้มาว่ายังไม่ตอบโจทย์
อ่า
แต่มีไหมครับที่ตอบโจทย์
มีไหมมีครับ อันนี้ว่ายีน้ำได้ไหมปั่นจักรยานตีกอล์ฟได้ไหมครับ
ม นะคะ ได้ จริงๆสองรุ่น
โอ้โ
โอ้โห
นี้เมื่อสักครู่นี้นี่ผู้บริหารที่มาจากปักกิ่งเขาบอกเลย
ห เจม
ครับ
เขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า TIC Motion
Tick Motion
ใช่นี่เลยค่ะ
เป็นไงครับผม
TIC Motion
ก็คล้ายๆกับว่าเหมือนที่คุณเจมส์มาบอกบางทีผมเดินเข้าสนามกอล์ฟเขาไม่รู้ว่าผมทำอะไร
อ่า
คือเขาปรับโหมดอัตโนมัติ
อืม บางทีเราก็ลืมไงถ้าเกิดเป็นของเก่าใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับบางทีเราก็ลืมเปลี่ยน
แต่ไอ้เจ้า ใช่ แต่ไอ้เจ้า
แล้วถ้าเจมมายังไม่มี
TIC Motion เนี่ยมันทำได้
TicWatch สักเรือนจะมีใครพอจะ
มีใครอยาก
ซื้อให้เจมมาได้สักเรือนได้ไหมครับ
อย่างเงียบสิครับผม อย่างเงียบสิ อย่างเงียบนะครับผมเมื่อกี้ร้องไปทั้ง3เพลงนะเพลงใหม่2เพลงนะครับ
ต้องมีแลกเปลี่ยนกันนะ
ผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเนี่ย2เพลงแรกครับ
โอ้โอ้จะลอง
จริงๆแล้วทุก
คือมางานวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
พออยู่ โอ้โห
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เห็นไหม
จริงๆ
ข้างล่างยอมไหมเนี่ยยอมไหม
สังเกตไหมออกมาแฟนคลับยังเอ๊ะเพลงอะไรอ๋อรู้แล้วรู้แล้วเคยฟังเมื่อ10ปีที่แล้วอย่างนี้
ก็ยังทันสมัยอยู่นะยังทันสมัยอยู่
แต่ก็แซวเล่นเพราะว่า
แซวเล่นแซวเล่นนะ
เจมมากับแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับไปไหนมาก็ให้กำลังใจกันตลอด
ใช่ครับคือ ใช่ครับคืออย่างที่บอกว่าพอเราอยู่ใน Smart Life เนี่ยคือทุกคนข้างหน้าเขารู้กันอยู่แล้วแหละครับ
ค่ะ
เราบอกเลยว่าแฟนคลับผมหรือว่าไม่ต้องแฟนคลับผมก็ได้ครับทุกคนมีความเป็น ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tech savvy เป็นคนที่แบบชอบเทคโนโลยี
อ่า
อ่
มากๆอยู่ในตัว
ใช่ใช่ค่ะ
า
ไม่มากก็น้อยนะครับอยากจะเรียนรู้อะไรตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็อาจจะมากกว่าเพื่อนหน่อยนิดนึง เพราะว่าแบบชอบศึกษาแล้วก็เพราะเราทำกิจกรรมหลายอย่างที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ค่ะ
เล่นเกมหรือว่าจะการทำงานทุกวันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกดีใจที่วันนี้นะครับมีแบบ
ครับผม
TIC Watch มาเปิดด้วย แล้วก็
โอ้น่ารักจริง
แล้วยิ่งเป็น S2 E2 แบบ S2 เป็นสปอร์ตใช่ไหมครับยิ่ง
ๆครับ
ค่ะ
น่าสนใจสำหรับคนที่เล่นกีฬาแน่นอนครับผม
ครับผม
ใช่นะคะเพราะว่าถือว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะคะ TIC Motion นะคะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะจับ detect การ movement ของการใช้งานของเรานะคะอย่างคุณเจมมาเนี่ยเดินเข้าสนามกอล์ฟหรือวันนี้เดินเดินใส่นาฬิกาทั้งวัน
อืม
อ่า
อุ้ยอยากเปลี่ยนโหมดเป็นวิ่งนะคะก็ไม่ต้องเข้าไปปรับโหมด
อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
เมื่อกี้บอกเลยครับเห็น
นะคะ
ครับ
บอกว่าแล้วอย่างผมรู้จักเพื่อนๆหลายคนที่ชอบดำน้ำเนี่ยครับ
อ้าวโหตรงประเด็นเลย
อ้าวอันนี้ตอบ
คือผม
อันเนี้ย
โจทย์
ไม่ได้ผมอาจจะยังไม่ถึงขั้นดำน้ำเองแต่ว่ามีเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวขอเปิดก่อน
ดำน้ำเยอะมากนะครับ
เขามีตัวที่เป็นเทคโนโลยี
เขา เจ๋งมาก
5 ATM
5 ATM เป็นมาตรฐานของการลงน้ำลึกได้ถึง 50 เมตร
ค่ะ 50 เมตร
โอ้โห
50 เมตร
นะคะ
คือดำลงไปลึกมาก
ลึกมากเลยครับเนี่ย
ลึกมาก
สุดยอดคือเราอันนี้เป็นเครื่องไฟฟ้าด้วยนะครับผม
50 เมตรนี่ถือว่าลึกค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องปรบมือให้เขาหน่อยนะครับผมว่านะฮะ
โอ้สุดยอด
นะคะสุดยอด
ปรบมือให้เขานิดนึงครับผม
ทั้งสองรุ่นเลยนะคะทั้งสองรุ่นเลย
เผื่อวันไหนผมดำน้ำแฟนๆอยากจะดำลงไป ตามนะครับผม
ซื้อเป็นเพื่อนคุณเจมมาด้วย
จะตามไหมครับไม่ตามนะครับ
เอาที่อย่างนี้แล้วไม่ตาม
บางทีอาจจะมีบางท่านตามครับผม
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีคนชอบกีฬาทางน้ำอยู่นะคะพูดถึงตัวเทคโนโลยี2ตัวนี้แล้วคุณเจมมาคิดว่า
ใช่ครับใช่
คำว่าเทคโนโลยีละกันเมื่อกี้เราพูดถึง
ครับ
Smart Life เนาะถ้าพูดถึงคำว่าเทคโนโลยีนะคะหรือ
ครับ
Innovation เนี่ย
ครับ
ครับ
มันเข้ามามีบทบาทยังไงกับคนในยุคปัจจุบันบ้างนะคะ
ก็อย่างที่คือจริงๆเมื่อกี้เราได้พูดเรื่องเทคโนโลยีว่าแบบอยู่กับพวกเราทุกวันอยู่แล้วนะครับเทคโนโลยีหนึ่งเครื่องสามารถทำงานให้คุณได้กับเท่ากับคน5คนทำบางอย่างนะครับทำได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะใครก็ตามคุณอยู่ในยุคนี้ผมเชื่อว่าคุณต้องมีเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่คืออยากให้คุณลองเปิดใจลองรับรู้สิ่งของใหม่ๆดูอย่างที่บอกว่าคือคำว่า
ครับผม
innovation คือ ของใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการ พัฒนาใหม่ๆนะครับก็ลองดูครับว่าเดี๋ยวนี้คือในตลาดมีอะไรบ้าง
ครับผม
ที่จะตอบโจทย์คุณได้นะครับผมหรือถ้าเกิดวันนี้ไม่มีใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม ก็มาศึกษาข้อมูลกันครับ
ก็มาถามที่
ผม
TIC Watch ได้ว่าทาง TIC Watch เนี่ยเขามีอะไรที่จะ
ได้
มอบให้คุณได้ครับผม
ขอบพระคุณเจมมามากขอเสียงปรบมือให้เจมมาหน่อยได้ไหมครับผม
สุดยอดเลย แล้วที่สำคัญนะคะว่าวันนี้คุณเจมส์มาที่นี่นะคะแล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยตามมาเยอะ
ฮะ ครับ ครับ
ใช่
มาก
ครับ
คราวนี้เดี๋ยวจะให้ก่อนแยกจากกันเนี่ยอยากให้ฝากผลงานนิดนึง
เพราะฉะนั้นวันนี้ ใช่ผลงานสำคัญ
ตอนนี้มีผลงานให้เราติดตามอะไรกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องกลิ่นกาสลองอยู่ครับก็เนี่ยเดี๋ยวจะต้องกลับไปใช้เวลา
กลิ่นกาสลอง
ครับ
ของวัน
เดี๋ยวต้องถ่ายต่อคือวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเจมมาแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวอย่างสูงเลย
ให้ครบนะครับแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ถ้า เรียนตรงๆนะครับเจมมาด้วยหัวใจจริงๆถึงมางานนี้ได้เพราะต้องไปขอเลื่อนคิวกองถ่ายจริงๆเลย
ครับ ครับผม
ต้องขอเสียงปรบมือให้เจมมาหน่อยถือว่าวันนี้มาเป็นเกียรติให้กับการเปิดตัว
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาด้วยเพราะวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาก็ขอบคุณที่มากันวันนี้นะครับดีใจ
นาฬิกาของเราครับ ครับ
นะคะเป็น
ดีใจขอบคุณ
เดี๋ยว
แบบ
มากครับผม
เราจะได้พบกับละคร
อย่างของคนรุ่นใหม่นะคะ
กลิ่นกาสลอง
เก่งกาสลองน่าจะประมาณไม่เกินปลายปีนี้ครับผม
ครับผม
ใช่ครับไม่เกินปลายปีครึ่งปีนี้ครับก็รอดูด้วยครับรับบทเป็นหมอซับครับผม
นะคะ
ว้าวหมอซับหมอซับ
ใช่นางเอกก็คือยาย่านี่เองครับผม
ติดตามชมคุณหมอได้
เล่นคู่กับคุณยาย่า
ใช่ครับยาย่าครับผมยาย่าเล่นเป็นแฝดก็ไปดูครับรับรองว่า
ว้าว
ครบรสแต่ว่าจะหนักไปทางดราม่ากับหนังผีครับผม
ว้าว
ต้องคอยติดตามกันต้องคอยติดตามกัน
มาดูกันว่าหมอซับจะดราม่ายังไงครับผม
ครับผมใช่
ขอบพระคุณเจมมามากครับขอเสียงปรบมือให้เจมมาหน่อยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอดมากๆ
เดี๋ยวช่วงนี้
ครับ
เลยนะคะ
ขอเชิญผู้บริหารขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนิดนึงนะครับผม
ถ่ายภาพหมู่ก่อนถือว่าเป็นแบบอย่างนะคะของดารานักแสดงนะคะที่เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะคะที่ใช้ชีวิตแบบ
ครับ
Smart Life นะคะวันนี้จึงได้มีโอกาสนะคะมาเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับนาฬิกา Smart Watch TicWatch ของเราทั้งสองรุ่นนั่นเองนะคะหวังว่าจะมีโอกาสได้ใช้นะคะ
ครับขอเรียนเชิญ
ครับ
manager จาก OC Sales นะครับคุณอาชีเชียนะครับผมแล้วก็คุณธรรมสรมีรัตน์
ก็
นะครับคุณนภัสสรจิตสุทธิภากรและคุณชนินมโนชยากรนะครับกรรมการบริหารที่วัดประเทศไทยนะครับผมขอเรียนเชิญขึ้นถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวภาพถัดไปนะครับก็จะเชิญครอบครัวของผู้บริหารนะครับผมขึ้นถ่ายภาพเป็นภาพถัดไป
โอเคค่ะ
แล้วภาพสุดท้ายก็จะเป็นครอบครัวทิกวอตนะครับทีมงานทิกวอตที่ทำให้เกิดงานวันนี้แล้วเดี๋ยวเจมาจะยังไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ
จะจับของที่ระลึกนะครับมอบให้กับสื่อมวลชนแล้วก็เล่นเกมกับ แฟนคลับนะครับเพื่อแจกของที่ระลึกแล้วก็จะไปสัมภาษณ์ที่ backdrop นะครับ
ต้องรอกันสักครู่นะคะ เนื่องจากเราอยากได้ภาพสวยๆนะคะก็อาจจะต้องจัดแจงกันเล็กน้อยโอเค เอาค่ะกดไลค์กันหน่อยนะคะ
ว้าว ค่อยๆไปทีละกล้อง เดี๋ยวภาพต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครอบครัวของผู้บริหารนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยหลายท่านเลยนะครับมีใครบ้างคุณฟ้าเชิญ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
อ๋อโอเคต่อไปเป็นครอบครัวทิกวอสเลยนะครับผมพนักงาน
โอเคค่ะขอเรียนเชิญทีมงานครอบครัวทิกวอต
ทีมงานทิกวอสขึ้นบนเวทีร่วมถ่ายภาพ
ทุกท่านเลยนะคะ
เป็นที่ระลึกในการเปิดตัว S2 E2 ในประเทศไทยเชิญทีมงานทิกวอสเลยนะครับผมเรียนเชิญเลยครับผม ขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาได้เลยครับ
เรียนเชิญเลยนะคะสตาฟและทีมงานทุกๆท่านค่ะขึ้นมาเลยค่ะ เวลาเรามีน้อยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนเองนะคะแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวจะมาร่วมสนุกเล่นเกมแจกของรางวัลกับคุณเจมส์มากันด้วยนะคะ
ขอเชิญ ครับผม เดี๋ยวถ่ายภาพ
ด้านหน้าได้เลยค่ะ
นี่เป็นกลุ่ม
ข้างหน้าเลยค่ะ ข้างหน้าเลย
บุคคลที่จะดูแลเรื่องราวของเทคโนโลยีให้กับท่านนะครับ วันนี้ Smart Watch เข้าสู่
เราย่อข้างหน้าได้ไหมคะ
Smart Watch เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ นี่คือทีมงานมืออาชีพที่จะดูแลให้ชีวิตของท่านง่ายขึ้นนะครับ เป็น Smart Life นะครับ มาคุกเข่าข้างหน้าก็ดีไหม
ค่ะคุกเข่าข้างหน้าน้องๆวัยรุ่นนะคะน้องผู้ชาย
น้องๆตัวเล็กๆมาเราจะได้แคบๆหน่อย ยอดเยี่ยมมากครับ
จะได้สวยๆนะคะโอเค
ย่อลงมาข้างหน้าได้ยอดเยี่ยมเลยครับมา ครับก็ TicWatch เองนะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวมาตั้งแต่รุ่น TicWatch Pro นะครับ เมื่อกลางปีที่แล้วมี TicWatch C2
ค่ะ ค่ะ
มี TicPod นะครับ แล้ววันนี้เปิดตัวรุ่นใหม่เอาใจคนหัวใจรักสุขภาพรักกีฬา TicWatch S2 นะครับ รวมถึง TicWatch Express นะครับ ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจมาเมื่อ ปี 2015 แล้วตอนนี้ก็เป็นรุ่น E2 เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะคะก็ถูกพัฒนามานะคะ
โอเค เชิญขึ้นมาเลยครับท่านผู้บริหารคุณกิตครับ
ให้ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีนะคะ ที่ไม่หยุดยั้งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนเองรวมทั้งแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่วันนี้อยากจะรู้ฟีเจอร์ อยากจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ กับ TicWatch ทั้งสองรุ่นนะคะ ตอนนี้บูธของเราก็เปิดให้บริการด้วย
เราจะอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว 3 วันเลยครับ 8 9 10 ครับผม
ใช่แล้วนะคะซึ่งนะคะจะมีกิจกรรมนะคะของรางวัลต่างๆ มากมายพร้อมทั้งกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเลยนะคะ ถือว่าเป็นการมอบความสุขให้สำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม เดี๋ยวหลังจากถ่ายภาพนะครับ เราจะขออนุญาตให้เจมมาเลือกตัวเลขที่เจมมาชอบ ซึ่งจะ match กับตัวเลขของพี่ๆสื่อมวลชน
ค่ะ
จะเชิญขึ้นมารับของที่ระลึกจากเจมส์มานะครับ
โอเคค่ะ
เราดูตัวเลขเท่าไหร่ เจมมาครับ เดี๋ยวให้จ่าถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกเล่นเกมกัน
พี่ๆถึงเลข 28 จะเป็น run number ของพี่สื่อมวลชนที่มาลงทะเบียนช่วยเลข
เหมือนเป็น lucky draw
1 เลือก 1 ตัวเลขครับ
ค่ะ เหมือนเป็น lucky draw ให้เลือกมาหนึ่งตัวเลขที่ชอบ
เลข 1ถึง 28แล้วครับ
1 ถึง28ชอบเลขอะไรคะ
เอาเลข7ก่อนแล้วกันครับผม
เลข 7
เลข 7 ได้แก่
เลข 7
มาดูกันนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดี
เลือกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
ว้า ว เดี๋ยวต้องมีกฎว่ายังต้องอยู่ในงานนะ
ใช่นะคะ
นะเอาอย่างนี้นะครับ
คุณจะได้มีโอกาสขึ้นมารับด้วยตัวเอง
มาจาก GMM 25 คุณพันธิดาครับผม ยังอยู่ไหมครับจาก GMM 25 ครับผม
คุณปณิดาอยู่ไหมคะ GMM 25 ค่ะ
อยู่ไหมเอ่ย
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะผู้โชคดีเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
อยู่โอเค เรียนเชิญขึ้นเวทีเลย มาเลยครับมา ขึ้นมาเลยมารับของที่ระลึก
เชิญเลยค่ะ มารับกับมือคุณเจมส์มาเลยนะคะ
เดี๋ยวให้มาถ่ายภาพคู่แล้วเชิญคุณฟ้าเป็นตัวแทนผู้บริหารมอบของให้กับสื่อมวลชนของเราวันนี้ ให้เกียรติมา GMM 25 นะครับผม
สำหรับนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับเจมมา
พี่ๆแฟนคลับของคุณเจมส์มาอย่าเพิ่งน้อยใจรอกันก่อน เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งชิ้นให้สำหรับแฟนคลับด้วย
เดี๋ยวเชิญ ให้คุณฟ้ามอบให้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณเจมมาด้วยกัน 3 ท่านเลยนะครับผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
คุณพนิดาชัยฤทธิ์นะครับ จากช่อง GMM 25 นะครับผม ของสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมาก
นอกจากมาทำงานแล้ววันนี้ยังได้โชคด้วย โชคดีมากๆเลยนะคะ
คราวนี้แฟนคลับ อยากให้เจมมาถามคำถามเดี๋ยวเบาเพลงให้นิดนึงได้ไหมครับเพลงที่มอนิเตอร์ดังไปหน่อย
นะคะ ค่ะ
เจมมาถามคำถามให้คำถามหนึ่งได้ไหมครับแล้วคนที่มีสิทธิ์จะร่วมรุ้นขอเป็นครอบครัวแฟนคลับ หนึ่งคำถามมีอะไรจะมอบให้นะเดี๋ยวโปรโมทของหน่อย
เดี๋ยวของรางวัลเป็นอะไรคะ
เขามอบ TIC Band ให้เลย
ว้าว
โอ้ ให้คุณกีตาร์ถือไว้ก่อน
ค่ะสำหรับทิกแบรนด์นี้มูลค่านะคะเกือบ 2,000 บาทเลยทีเดียว
เดี๋ยวให้เจมมาถามคำถาม
เลือกมาสักหนึ่งคำถาม
ให้ นึกคำถามออกแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
ผมยิงลูกโทษคนที่เท่าไหร่ครับผม
โอ้โห
โอ้ในงานฟุตบอลช่อง 3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเจมส์มายิงลูกโทษเป็นคนที่เท่าไหร่ยกมือหลายคนเอาไงเดียครับ
น่าจะตอบได้ทุกคน ยกมือหลายคนเอายังไงดี
เอาแบบจับหัวก่อนครับทุกคน basic
นะคะ
ครับทุกคนจับหัวก่อนก็ได้ครับ
basic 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 <laughs>
แล้วก็เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วก็เดี๋ยวจะ
ฟังคำสั่งนะ
นะครับ ยกมือขึ้นนะครับหนึ่ง
ก็มีลุ้นกันบ้างนะ
หนึ่ง สาม
อันนี้ก่อนเลย
นี่โหเจมมาตอนไหนครับเจมมาเลือก
คนไหนคะ
นี่คนนี้ครับที่ถือกล้องครับผม
คนไหนคะ
ตอบก่อนครับขึ้นมา
นะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
ตอบก่อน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 ว่าถูกไหม
ตอบก่อนตอบก่อนตอบว่า
คนที่9
คนที่9ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ
โอ้โห
สมแล้วที่เป็นแฟนคลับคุณเจมส์มานะคะตอบได้ทุกคำถามจริงๆเลย
คงต้องรบกวนคุณฟ้าอีกรอบหนึ่งเห็นคุณฟ้าอยู่ท่านเดียวเชิญคุณฟ้ามอบของที่ระลึกให้แฟนคลับเจมมาชื่อคุณอะไรครับ
ทีมค่ะ
ยินดีด้วยนะครับคุณดรีมขอเสียงปรบมือให้กับคุณดรีมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีด้วยนะคะโชคดีมากๆเลย นะคะ ตอนนี้เป็นนาทีทองของคุณดีมแล้วนะคะอยากจะถ่ายภาพแบบไหนนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณดรีมขอบคุณคุณฟ้านะครับผม แล้วก็ขออนุญาตเชิญผู้บริหารคุณฟ้าลงเร็วมากเลยขออนุญาตเชิญขึ้นมามอบของให้เจมมาหน่อยได้ไหมครับ
ละค่ะ และ คุณฟ้าเหมือนถูกท่านอื่นๆนะคะทิ้งยังไงก็ไม่รู้
ข้างในก็เป็น TicWatch แหละแต่ให้เจมมาไปลุ้นที่
นะคะเป็นของขวัญสิทธิพิเศษจาก
ไปลุ้น
TicWatch ประเทศไทยนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่วันนี้คุณเจมมานะคะจัดเวลามามอบความสุขให้กับพี่ๆสื่อมวลชนรวมทั้งแฟนคลับทุกๆคนณเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณเจมมามากขอบคุณคุณฟ้ามากนะครับเดี๋ยวเชิญเจมมาที่ให้ staff พาไปเชิญเจมมา
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้
ขอเสียงปรบมือให้กับเจมมา
ลงไปที่
ครับผมขอบพระคุณนะครับขอบคุณมาก
backdrop วันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆที่มามอบความสุขให้กับเรานะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ